ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่ติดตามทางช่อง YouTube นภาพรทอมือไหมสุรินทร์ค่ะพี่ๆค่ะ หลังจากที่ห่างๆกันไปนานนะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวเราวันนี้อ้วนมีงานมานำเสนอนะคะพี่ๆค่ะเป็นงานผ้าพันคอผ้าไหมแท้จังหวัดสุรินทร์ค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้นะคะเป็นงานสีธรรมชาติค่ะ เป็นงานหกตะกอทอยกดอกลูกแก้วค่ะพี่ๆค่ะตัวท้องผ้าค่ะจะเป็นลายนกยูงรำแพนนะคะ มัดหมี่ด้วยลายนกยูงรำแพนค่ะ เชิงบนล่างค่ะเป็นเชิงเทียนสวยงามค่ะผืนนี้ค่ะพี่ๆค่ะย้อมจากครั่งค่ะ ออกโทนชมพูค่ะพี่ๆค่ะชมพูกะปิสวยงามมาก งานผ้าหนาทอนแน่นๆค่ะพี่ๆค่ะขนาดผ้าอยู่ที่35คูณ2เมตรรวมชายคลุยตุ้งติ้งค่ะพี่ๆค่ะ งานผ้าหนาทอนแน่นๆค่ะ เหมาะสำหรับเป็นของฝากของขวัญหรือว่ารับไปใช้เองได้นะคะพี่ๆค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ สีธรรมชาติค่ะ กด1แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา 1,150 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆคะมาต่อเป็นผืนที่2นะคะ เรายังอยู่ในงานผ้าพันคอค่ะพี่ๆคะผืนนี้เป็นสีธรรมชาติย้อมจากครามค่ะ จะออกเป็นโทนม่วงค่ะพี่ๆคะผืนนี้6ตะกอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ตัว เส้นยืนจะเป็นริ้วๆด้วยนะคะพี่ๆคะผืนนี้มัดหมี่ด้วยลายช้างทรงเครื่องใหญ่ค่ะพี่ๆคะเชิงบนล่างต้นสนสวยงามมากค่ะ งานผ้าหนาๆทอนแน่นๆค่ะพี่ๆคะขนาดผ้าอยู่ที่35คูณ2เมตรรวมชายคลุยตุ้งติ้งค่ะ เป็นสีธรรมชาติแท้ 100% พุ่งยืนนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ กด2แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา 1,150 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆคะเรามาต่อเป็นผืนที่3นะคะ เรายังอยู่ในงานผ้าพันคอค่ะพี่ๆคะผืนนี้ค่ะทอยกดอก6ตะกอเม็ดมะยมค่ะพี่ๆคะท้องผ้ามัดด้วยลายช้างทรงเครื่องใหญ่ค่ะ แล้วก็มีชมพูเขียวแซมมาด้วยนะคะผืนนี้เป็นสีเคมีค่ะพี่ๆคะสวยงามไม่แพ้กันค่ะ ขนาดผ้าอยู่ที่35คูณ2เมตรรวมชายคลุยตุ้งติ้งค่ะพี่ๆคะพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ กด3แจ้งรับมาให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา900 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะเรามาต่อเป็นผืนที่4นะคะ เรายังอยู่ในงานผ้าพันคอค่ะพี่ๆคะผืนนี้ยกดอก6ตะกอลายลูกแก้วค่ะ ท้องผ้าด้านบนจะเป็นสีฟ้านะคะ ส่วนลายท้องผ้าตรงกลางจะเป็นออกอมม่วงค่ะ มัดหมี่ด้วยเป็นลายกุหลาบค่ะพี่ๆค่ะ ขนาดผ้าอยู่ที่35คูณ2เมตรรวมชายคลุยตุ้งติ้งค่ะ มีหน้านางให้พี่ๆด้วยนะคะ งานผ้าหนาทอนแน่นๆเลยค่ะพี่ๆค่ะ เอาไปใส่งานวันแม่ได้ค่ะพี่ๆค่ะ หรือรับไปเป็นของฝากของขวัญได้ค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ กดสีแจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา990 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆคะเรามาต่อเป็นผืนที่5นะคะผืนสุดท้ายของคลิปนี้ค่ะพี่ๆคะเรายังอยู่ในงานผ้าพันคอค่ะผ้าไหมแท้ทอมือจังหวัดสุรินทร์ค่ะพี่ๆคะผืนนี้6ตะโกยกดอกเม็ดมะยมค่ะท้องผ้าตรงกลางนะคะจะเป็นลายช้างทรงเครื่องใหญ่ค่ะท้องผ้าจะออกเป็นสีน้ำตาลเปลือกไม้ค่ะพี่ๆคะสวยงามมากงานผ้าหนาทอนแน่นๆค่ะมีหน้านางชายคลุยตุ้งติ้งให้พี่ๆสวยงามมากขนาดผ้าอยู่ที่35คูณ2เมตรรวมชายคลุยค่ะพี่ๆค่ะพี่ๆท่านใดสนใจรับไปเป็นของฝากของขวัญหรือว่าใช้เองก็ได้นะคะพี่ๆค่ะกด5แจ้งรับได้เลยค่ะ อยู่ที่990 บาทจัดส่งฟรีค่ะหรือพี่ๆท่านใดนะคะสนใจนะคะเดี๋ยวอ้วนจะทิ้งเบอร์ไว้ท้ายคลิปให้นะคะมีบริการจัดเก็บปลายทางด้วยนะคะขอบคุณค่ะ